ผมไปสมัครหลายที่อ่ะพี่ผมสมัครทุกงานเลยครับ ก็เลยได้ทำรปภ ทำอยู่ปีกว่าครับเกือบสองปี ฝ่ายบุคคลไล่ให้ไล่ผมออก คิดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้นว่าจะยังไง ก็มาสมัครงานเป็นรปภเหมือนเดิม ครับ แต่ทำได้อยู่แป๊บเดียว พอเริ่มติดยาแล้วครับ ตอนติดยาตอนแรกก็สิบแปดสิบเก้าครับ รู้เลยคำว่าลงแดงเนี่ยเขาเอาไปใช้กับอะไร ย้อนเวลากลับได้ตบตัวเองเลย จะตื่นประมาณ หก โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งครับ เพราะว่าต้องไปทำงานตอนห้าทุ่มเที่ยงคืน ทำงานรับจ้างเก็บขยะครับ ไปแทนเขาเนี่ยเลิกงานประมาณตีสี่ตีห้าครับ กับพ่อไม่ค่อยมีครับ มีแต่กับแม่ เพราะเพราะพ่อไม่ค่อยได้อยู่ด้วย แม่ก็นึกถึงตอนที่แบบว่า ไปสมัครเรียนครั้งแรกอนุบาลเนี่ยครับ ที่เขาให้กิจกรรม แม่กับลูก ที่พับกระดาษแล้วก็ให้ยืนอยู่ในกระดาษเดียวกันเลยครับ ให้พับให้เล็กที่สุด และแต่แล้วผมเด็กแบบตัวนิดเดียวผมก็ยืนกอดขาแม่แน่นเลยแบบแบบว่า เกาะขาแม่แม่ก็ยืนเก่ง แม่ดีครับ มีแต่คนบอกแม่ผมดีที่สุดแล้ว
ทำงานกวาดถนนค่ะ ตั้งแต่พศสี่สิบหก เลี้ยงลูกเองทำงานด้วยอะไรประมาณนี้ส่งให้เขาเรียนเขาก็ไม่เรียนเรียนไม่จบ ก็เลยอยากอยากจะเป็นอะไรก็เป็น ตอนแรกก็อยากเออแค่เรียนจบมีอาชีพ มีความรู้เลี้ยงตัวเอง
ตอนติดยาตอนแรกก็สิบแปดสิบเก้าครับ ติดเพื่อนครับ ไปอยู่กับเพื่อน ออกไปแล้วก็ ไปลองตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ยาบ้ามันสายดีดเลย แต่เฮโรอีนพวกสายเมาอะพี่ ดูดไปแล้วก็เมา แต่ความแรงก็แตกต่างกันเยอะเลย ยาบ้าไม่มีก็หลับ น็อกวันสองวันตื่นมาก็กิน แต่เฮโรอีนไม่มีไม่ได้เลยพี่ มันทรมานมัน มันตกนรกทั้งเป็นเลย รู้เลยคำว่าโลงแดงเนี่ยเขาเอาไปใช้กับอะไร ยาบ้า เดี๋ยวนี้ยาบ้าเม็ดละสี่สิบเอง เมื่อก่อนเม็ดละสองสามร้อยอะพี่ แต่พอได้เสพเฮโรอีนนี่ก็ยาบ้าก็ไม่ได้ค่อยได้เสพเลย เพราะความทรมานที่มันทำให้เราเลิกไม่ได้มากกว่า
ครั้งแรกก็คือว่าตำรวจจับ ก็ตอนเขาอายุสิบเก้านะ เขาไม่ค่อยเข้าบ้านไง คิดว่าติดเพื่อน เราก็คิดว่าติดเพื่อน จนกระทั่งตำรวจจับ ว่า เอ้า ลูกมึงติดยานะ
ร้องไห้ ครับ แม่ร้องไห้เลย เขาคงไม่คิดแหละว่าเราจะติดยา รู้สึกว่าผิดผิดเลยอ่ะ ผมก็ร้องเหมือนกัน กลัวโดนตีกลัวโดนด่า ก็ ผมโดนสอนตั้งแต่เด็กไงว่าอย่ายุ่งกับพวกนี้ไง แล้วครอบครัวผมก็ไม่เคยไม่เคยมีไง ผมเป็นคนเดียวเลยที่ไปไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ลูกกูไปยุ่งกับอย่างตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ช็อก ก็เสียใจนะคะ เสียใจแต่ก็รอว่าเผื่อเขาจะกลับตัวอะไรประมาณเนี้ยก็ ก็ยังให้โอกาสยังรอโอกาสที่เขาจะกลับตัว ยิ่งเขาเป็นอย่างนี้ยิ่งอยากหวังให้แบบให้เขาดีขึ้นเยอะอะ
มันปวดตัว มันปวดกระดูกอะทำอะไรไม่ได้เลยพี่ มันลุกไม่ขึ้น ไม่มีแรงเลยตอนแรกๆย้อนเวลากลับได้ตบตัวเองเลย
คือผมเนี่ยเป็นเด็กอยู่ใกล้ชุมชน ช่วงประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ที่ครึ่งชุมชนเสพยา ผมก็เลยเริ่มเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหายาเสพติด ตอนนี้ฮะตอนนี้อายุหกสิบสี่ <laughs> ทำมาสามสิบกว่าปีอ่ะตลอดเวลาสามสิบกว่าปีเนี่ยผมว่าผมไม่มีความจริงใจกับชาวบ้าน และชาวบ้านเขาไม่โง่เขารู้ว่าใครจริงใจกับเขาเป็นยาม้าระบาด แล้วพอชาวบ้านมาลงชื่อเลิกยา ผมก็รู้จักกับปปสมาให้ความรู้เรื่อง Harm Reduction ครั้งแรกเลยที่ผมปรับเจตคติกับคนที่ใช้ยา คือคนติดยาในอดีตเนี่ยยาม้าเนี่ยตอนนี้ผมถือว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ไม่น่ากลัว เป็นเรื่องเล็กน้อยเลยที่แต่วันนี้พอเป็นเฮโรอีนเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหน แต่ว่าตอนนี้เราจบก็คือ Harm Reduction นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเราก็หวังว่า Harm Reduction แล้วชุมชนจะเป็นศูนย์ drop in ที่จะจ่ายเมทาโดนได้ ผมเข้าใจว่าเรื่อง Harm Reduction เนี่ยหลายคนไม่ยอมรับ เขาไม่เข้าใจ แต่จริงๆแล้ว Harm Reduction ก็คือการลดอันตรายจากการใช้ยา นั่นหมายว่าคนที่ใช้ยายังใช้ยาอยู่ แต่ว่าเขาอยู่ในกระบวนการสาธารณสุข มีการตรวจสุขภาพ มีการเข้ากิจกรรมที่จะลดการใช้ยา มีเทคโนโลยีอะไรดีๆ มาที่จะช่วยให้เขาหยุดยาได้เลิกยาได้ ถ้าเขาอยู่ใกล้เนี่ยโอกาสที่เขาจะได้รับการรักษาอย่างเร็วเนี่ยก็มี โอกาสที่เขาจะเลิกได้ก็มีสูงครับ
เข้าร่วมโครงการแล้วก็ ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นนะ ไปหางานทำเอง ไม่ต้องแบบ ยังใช้ร่างกายทำงานได้อยู่ โครงการ Harm Reduction เหมือนอยากจะเผยแพร่ให้เราให้ให้เราได้รู้ว่าคนใช้ชีวิตยาเสพติดแล้วต้องการที่จะเลิก ก็คือต้องการกำลังใจค่ะ
มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะชื่อเบียร์มันเลิกได้ มันไปธัญรักษ์มามันกลับมาแล้วมันเลิกได้เห็นมันเลิกได้ ผมก็เลยอยากอยากทำเหมือนมันมั่งไงคิดว่ามันยังเลิกได้เลย มันก็ติดเหมือนเราอะ ทำไมเราจะเลิกไม่ได้ผมก็เลยเข้าเองเลยตอนแรกเขาก็ตกใจพี่เขาไม่คิดว่าเราจะกล้าเปิดเผยไง เรารู้สึกว่าเรา ลง ลึก ลงลึกแล้วอะพี่แต่ก็เลยเปิดใจคุยกับเขาเลยเพราะว่าอยากรู้ตัวเองอะพี่ ก่อนที่มันจะลึกไปกว่านี้
ความฝันของผมก็คือเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องเฮโรอีน นะครับ ซึ่งเราได้เกิดปัญหาเฮโรอีนระบาดขึ้นในชุมชน ซึ่งเราเดิมเราเป็นชุมชนที่แก้ปัญหายาเสพติดได้ดี นะครับ วันนี้เราก็ได้ค้นพบนะครับ วิธีการกระบวนการ Harm Reduction ที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหายาเฮโรอีนในชุมชนครับ นี่คือความฝันสูงสุด ของผมเนี่ยในชุมชนแห่งนี้นะครับ
ความฝันโอ้โห ลำบากก็เลยไม่รู้จะฝันยังไงดี ก็เลยไม่ฝันว่าเออ ถ้านั่น อยากจะแบบเรียนแล้วก็ ทำงานที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คงเป็นได้แค่นี้ ถ้าความหวังก็คือว่าอยากให้พวกเขาเลิกให้หมดทุกคน จะได้ลูกเราก็เลิกได้ด้วย ถ้าเผื่อว่า โครงการนี้เข้ามาช่วยได้จริงๆ แล้วก็อยากให้แม่ทุกคน สู้เพื่อเขาค่ะ ไปกันไปด้วยกัน ก็ เผื่อสักวันหนึ่งมันจะเลิกได้
การเกิดในสลัมมันก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนอย่างนี้เสมอไปครับ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยครับ ถ้าเกิดเรารักเรียนเราขยันเรียนสูงๆมันก็มีงานทำดีๆ ไม่ต้องมาติดยาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คน สังคมมองคนติดยา ก็ลอง ลองเข้าแบบว่ามองเขาลึกๆดูอะครับ แบบว่าบางทีเขาไม่ได้เป็นคนอย่างที่คุณคิดเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ทำให้เลิกยาได้คือกำลังใจจากครอบครัวครับ ครับสำคัญที่สุดเลยครับ ผมมีความฝันว่าผมอยากเลิกยาให้แม่ครับ อยากเลิกให้ขาดเลย ไม่ต้องกลับไปยุ่งกับมันอีก หวังว่ามันจะเป็นจริงนะพี่ ความหวัง ก็หวังว่ามันจะเป็นจริงสักวัน